สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องปรายปรายนะคะ และลูกเจี๊ยบค่ะ อันนี้เราก็จะมาสอนวิธีเลี้ยงลูกเจี๊ยบนะคะ ถ้าลูกเจี๊ยบไม่ยอมกินข้าว ให้เป็นให้ไปเด็ดเป็นใบอย่างนี้เลยค่ะ โอ้ยโอ้ยหนูมา อย่าเพิ่งกินนะ ไปไปก่อน ไปก่อน ทีนี้เรา เดี๋ยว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 มันค่อม เดี๋ยวมันค่อมลูกไปก่อน แล้ว แล้วเราก็เอามาใช่ไหม แล้วเราก็เอาไปใส่ค่ะ อย่างเช่นอ้วนตัวนั้นนะคะ มันไม่ยอมกินข้าว ที่พี่ชอบถ่ายคลิปตลอดเนี่ย อ้วนตัวเนี้ย หนูน่ารัก กินก่อน นี่ดูมันกินนะ อ้วนเหมือนขวางทางอ่ะ ไม่ให้ไปกินอ่ะ <laughs> เหมือนกินอย่างอร่อยอร่อยเลย <laughs> น่ารัก มีการแย่งด้วย เนี่ยอ้วนตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย มันมันชอบไม่กินข้าวอ่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆทุกคนขวางทาง เด็กๆอืมก็ประมาณเนี้ย กินเลอะจัง เนี่ยเลอะเลย มันก็จะตกไปข้างล่าง ถ่ายผิดนี่ แย่งกันกินเลยอ่ะ นี่ดู คุณเจี๊ยบใหญ่ก็อยากกินนะคะ นี่ไง หน้าตาเป็นแบบนี้ <laughs> เหมือนกินอย่างอร่อยอร่อยเลย หน้าตาเจี๊ยบใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ตลกอะ การเลี้ยงเจี๊ยบนะคะก็ง่ายมากเลย ให้แม่ไก่ฟักนะคะ แล้วเรา แล้วเราก็ไปดูนะคะ ดูทุกวันเลย เวลาไปเอา เวลาไป น่ะ เราก็ต้อง ถ้าไก่ป่าจะต้องเก็บไข่นะคะ ต่อ กันเลย เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ ยุงกัดเราอ่ะ โอเค ไปกันเลย มาแวว เดี๋ยวไปเอาเค้ก ลืม เราก็จะเอาเค้กนะคะ นี่ได้แล้ว ไปดีกว่า ขอจบแค่แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจี๊ยบดูเจี๊ยบก่อน อืมไปละ